เมื่อกี้ เมื่อกี้อ่ะ คลิปมันดับ ลาก่อน โลกที่แสนโหดร้าย หลังจากนั้นสงครามก็ได้จบลง ทุกคนตาย สนับสนุนโดยกูเอง supporter กูเอง พากย์ไทย กูเอง เล่น กูเอง mod กูโหลดเอง รถถัง กูทำเอง ซีเวิร์ม กูทำเอง นี่กูก็ทำเอง ทำเอง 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 ทำเองเนี่ยเมบันก้าเนี่ยเมบันก้า วาเดน กูทำเองเหมือนกัน วิวแชร์ ไอรอนโกเลม เขียน เอาเวอร์ชันที่เขียนมันโผล่ดิโอ้ยเขียน แล้วก็สี่ หมัด ยมทูต ที่ยังไม่ปิดตา เดดโนตที่ยังไม่ดำ แล้วก็สาม สามกับสี่ มันแตกต่างกันนะ สามกับสี่เนี่ยมันแตกต่างกัน ดูดีๆมันแตกต่างกัน ดูนะเนี่ย สามจะเป็นซอมบี้ สี่เนี่ยมันจะเป็นคนปกติ ก็สี่เวิร์ปกติ หมอเซียแมน แล้วก็หัวหน้าซอมบี้ เมบอท สูตรกาย บ็อกซิ่งสเตท ยูไนเต็ดวัน โลโลราร่า แล้วก็วิวแชร์